คุณจิตดี ศรีดี ผู้ประกาศข่าว คอนเฟิร์มแล้วหลังลือย้ายช่องตามคุณพุทธ อภิวรรณ ผู้ชมสบายใจได้ค่ะ กรณีที่มีการประกาศข่าวออกมานะคะว่ามีพิธีกรผู้ประกาศข่าวชื่อดังค่ะลาออก ปรากฏว่าคนที่ถูกจับตามองก็คือคุณพุทธค่ะ และนั่นก็คือเรื่องจริง โดยได้ลาออกจากรายการทุบโต๊ะข่าวอมรินทร์ทีวี สำหรับคุณพุทธแล้วล่าสุดสิ้นสุดการรอคอยค่ะ หลังจากเฮียฮ้อสุรชัย ผู้บริหาร อาร์ เอส และช่อง แปด ออกมาโพสต์ผ่านทวิตเตอร์ร่วมเฟรมกับคุณพุทธขณะอยู่ที่บริษัท อาร์ เอส Group ค่ะ โดยบอกว่าทางด้านของคุณพุทธนั้น ยินดีต้อนรับกับตำแหน่งผู้อำนวยการข่าวช่อง แปด คนใหม่ สำหรับคุณพุทธ อภิวรรณจะสร้างปรากฏการณ์ข่าวให้กับช่อง แปด ทั้งหน้าจอและออนไลน์ พบกันเร็วๆนี้สนุกแน่นอน และอีกหนึ่งคนที่ถูกจับตามองคือคู่หูของคุณพุทธค่ะ นั่นก็คือสาวเจี๊ยบจิตดีที่ก่อนหน้าคุณพุทธลาออกจากรายการทุบโต๊ะข่าวอมรินทร์ทีวีก็มีกระแสข่าวมาแล้วค่ะว่าเจ้าตัวเตรียมตัวย้ายต้นสังกัดตามคู่หูเช่นกัน งานนี้นั้นนะคะก็มีการยืนยันจากผู้ประกาศข่าวจิตดีค่ะทำให้ผู้ชมนั้นใจสลาย ยืนยันเจ้าตัวบอกว่าไม่ไปไหน ยังคงอยู่กับต้นสังกัดเดิมก่อน พร้อมขึ้นแท่นเป็นผู้ประกาศข่าวเที่ยงเสาร์อาทิตย์และยังเสริมทัพแกร่งอีกด้วยได้กลับมานั่งโต๊ะประกาศข่าวอีกครั้งและจะครบกำหนดในการลาดูแลลูกและไม่เปลี่ยนใจไปซบค่ายอื่นแน่นอน ก็เป็นหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวยืนยันแน่ชัดละค่ะ